เนาะครับ เพื่อเอามีสิริมงคล มีสิริ มงคลแก่ชีวิตเจ้าของมีพลานามัย มีอายุวันนั่งสุขังพลังมีความแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงดีบ่โรคภัยไข้เจ็บบ่มาเบียดเบียน ก็คือบุญนั่นแหละครับความจำไว้ มีบุญมีทานมีพลานามัยแข็งแรง นะครับสามอย่าง มันเป็นคือกองที่กำเนิดนะครับ ที่เจ้าพุทธเท่าที่ได้เรียกรับกันมาตั้งแต่ปู่แต่ย่าแต่ปู่แต่ปู่นะครับเนาะ เป็นปัญหาเรื่องผ้าทำ เพิ่นว่า บุญนั้นก็บ่คือให้ทานแหละเพิ่นว่า ให้กินให้ทานรักษาศีลภาวนา เพิ่นว่ามันได้บุญหลายอันนี้ก็ เป็นกิริยาวัตถุ
พนมมือขึ้น พนมมือ ทำดีๆ พนมมือ
เจ้า และ มือนี้เจ้ากับพาเป็นได้ตั้ง เป็นหลักของผู้จัก พ่อแม่เป็นต้นเอาเป็นคนมาได้ก็อาศัยพ่อแม่ แม่ หากินขอนเดียว คนทางบุญบ่แม่นของคนเดียว สบาย แต่ บุญสำคัญยิ่งนี้คือการ ตลอด บ่ ก็ บ่มี คำว่าบุญท่านนี้เอาดีเป็นไงของท่าน ได้ตายด้วยเอาว่า แต่ว่าของ นี้ผู้ใดเอาเห็นว่าเป็นของน้อยมรดก ของให้
ใส่บาตรก่อน ครับครับครับ
ได้
ใส่ ใส่ระบบ
ทุกคน เพิ่งวางออก กรรม ที่เฮา
การละ
พอ
ได้ ได้หรอไอ้ไม่ไง
คิดด้วยใจทำด้วยกาย
งานใจ
และวาจาที่ว่าโอยกรรม คนเอ๋ยคน คุย นอ คนเฮา คนฟัง คนผู้เห็นชอบได้ต้องเห็นตัวในตัวนี้และเห็นดีในตัวเฮา ผู้เสือกรรมกระทำด้วย การคนสวยตัวตนนั้นที่สำคัญประกอบอยู่ถ้าแม้นมีพ่อ เอาสิ่งนั้นเขารักษาเอาแต่เพียงสิ่งหาศึกษาเบิ่งในตนยึดเหตุผล จึงประพฤติตามสิ่งนั้นสิ่งสำคัญแต่ละข้อรักษาข้อตลอดอยู่สิ่งในตนนี้ในโลกไว้ แต่เฮามีลูกศีลเป็นคนดีคือพระพุทธเจ้าคนพบและบัญญัติที่ให้ ตามมาตรฐานประจำด้วย ในการต้องด้วยในโลกหน้า มีสุขชีวิต เกิดแล้วชาตินี้บ่รออาการทุกข์ใจชาตินี้ขอให้มีสิ่งไว้ขอให้ห่างทำลายใจและกาย สิ่ง ที่ทางใด ปลอดภัยเว้นพ้องหาประการคือว่าให้บ่ว่าแก่แก่แก่ นั่นก็บ่มี พอกายใจข้อนี้ประกอบอยู่ในศีลตัวที่มัน ใจก็ปลอดภัยบ่กลัวแล้วเอา เสือแล้วกับนี้คือคำที่เขาสิว่านี่แหละคนแก้วกาของตัวนาคือใจ บ่คือสิ่งเว้นบ่ได้ก็ไว้ขอหลวงหูที่เอาคืนที่นั่งนอน เดินยืนก็อยู่เย็นสบายได้คือเสียงไก่ห้องฝุ่งวนลมพกทิศทางสุขติทุกเวลา ก็ต้องรอยืดเยื้อตายแล้วค่อยสิเอา สุขแปลว่าดีงามง่ายนั่นแหละเจ้าเขาสิพบทั้งชีวิตดำเนินไปบ่มีผิดหากแม่นมีสิ่งทอง ดอกไม้หอมตามลมโยทนลมไปได้ไงถึงเขาไว้กินดอกไม้ กินดอกไม้ หอมได้ก็อยู่ทน หอมเสียงนั่งวนทนล้นยืนยาวนานตลอดการชีวิตพบแต่ทางดีนั้น มีที่รันไปพบเขาทางคนเฮา ให้หูที่นำแต่สิ่งดีความไม่ดีเพื่อที่หาได้ง่ายนี้ศีลสุขติเห็นปานนี้เป็นที่คนให้เว้นต้องเป็นที่รักตัวทางไปได้ เพื่อให้ได้รักแล้วคน อยู่ ทานภาวนา เพื่อยินดีให้แก่กัน แก่กาปัญญาคอยสิพ่อแต่การที่มีสิ่งนี้บ่แม่นธรรมดาหากศรัทธาบ่เพียงพอ กับสิ่งบ่มีใดพอจิตใจเฮานั้นมันไหลไปทางต่ำการกระทำชั่วร้าย ได้ง่ายกว่าดีคำว่าศีลที่มีเพียงเป็นที่รักษาเขาสติเฮาก็บ่มี เป็นที่เพียงใดอยู่ใจใจเป็นที่นั่นก็เป็นอันยากเป็นที่สุขติ ดี ก็แม่นของมัน อยู่ที่ใจ เฮาที่ฝึกฝนได้ใจบุญใหญ่คือศรัทธามีปัญญารักษาตัว เพื่อการ ด้วยคนสวยเต็มที่คติดีเป็นที่ว่าก็ต้องรอชาติหน้าเขาเดี๋ยวนี้ก่อนสิตายอันหนึ่งทุกขติมันร้ายอย่าได้ปรารถนามันหนทางอันบ่ปลอดภัยอย่าแสวงทางนั้น แม้นว่ามันทำให้สะดวกใจก็ยกก่อนทุกขติคือเกิดทอดอย่าหาเรื่องใจโตของทำในสิ่งที่ถูกต้องแม้นมันยากถึงตายก็ต้องอายความดี เป็นอะไรก็พอแล้วแนวเฮาปัญญาน้อยเพื่อคำสอนนั้นล้ำค่าพระสัมมาเพิ่นบอกไว้ ดีหายเพิ่นส่องเห็นทุกขติบ่แม่นเล่นเพียงมีมิตรผู้อับปีมิตรผู้ดีใจก็เบียดเบียนก็พอแล้วบ่แม่นแนวดอกทางนี้ไอเวรนี้ บ่เลือกทาผิดคำสอนพระสัมมา แม่มันมีเหลือล่ออย่าไปก่ออย่ากระทำทุกข์ก็ได้แห่งซ้ำคนต่ำต่อที่ผิดศีลหูได้ยินตาได้เห็นล้วนแต่เวรให้ก่อทุกขติหนอมันลายตกอบายทุกเศร้าคำทุกบ่มีสิ่งทำบ้านก็คือนรกแล้วบ่รอตาทำแต่ตายคติในชีวิตพบแต่สิ่งไล่ลายผู้เมียอยู่นำกันบ่เป็นอันวางใจคติไปบ่ดีแล้วบ่มีแนวประกันได้ให้วางใจทั้งสองฝั่งศีลบ่มียับยั้งใจไว้เอาไว้ เมื่อเกิดความยากกายก็เฝ้าจมแต่มนมานลูกและหลานอาศัยกะอภัยวิธีคติดีคติร้ายเฮามันหมายได้ทุกทีหนทาง ชีวิตนี้ เฮาปัน สองของการนำคนไปสู่ชอบหรือไปสู่สุคติศีลทานภาวนาสมาธิประกอบเองเอาได้ศีลธรรม ใดทั้งหมดนี้เป็นของที่แต่ล้ำค่าเป็นคำสอนพระสัมมา ศาสนาของพระพุทธเจ้าเพิ่น ไว้ให้แก่เฮาพุทธมนต์ทุกคำเศร้าหากเฮาจงภาวนาที่รักษาจิตตนบ่ให้วนไปทางดอยหรืออย่างน้อยพุทโธที่เฮาเอ่ยเอาไว้เคยพบได้ก็ต้องได้ทางสบายการหนึ่งเฮาเลือกเกิดเป็นได้หากพบชาติยังมีคติดีก็เกิดงามพบสบายสู่นั้นมีสวรรค์เป็นวังได้สมใจเฮาทุกนาเข้าถึงเทวดา เพราะสิ่งนี้อยู่แล้วอยู่แล้วประกันได้แน่นอนอยากเกิดพบที่ฮ้อนกับบ่ยากคือกันทำกรรมอันที่ศีลก็เกิดให้อบายแท้กฎหมายแม้ก็เป็นได้ลูกเมียไผก็สมสู่เขาของไผก็บ่หูศีลนั้นก็บ่มีทุกคติจังสี่มันบ่ยากหากหวังเอากิเลสเฮาว่าพันหมดแล้วแต่กรรมที่ทำไว้ยังเป็นไปบ่หมดเทื่อกรรมเฮาทำเอาอยู่เชื่อว่ากรรมแล้วให้โอสลายแม่นบ่มีด้วยเหตุนี้หากกรรมตัวสนองเฮาทุกมันเผาทำลาย บ่สบายเฮาได้ จึงทำกรรมนี้ไว้ เว้นภัย หลีกเอา บ่ สุขติบ่เดือดร้อนสุขคนใด แบ่งเฮ็ดเอา สุคนเลย คุย ผู้ฟัง
ครับก็ขอขอบคุณ กับคุณพ่อคุณแม่เคารพที่เคารพทุกท่านนะครับเนาะ ที่ได้ร่วมทำบุญนำเจ้าไปนี่นะครับเนาะ ผมก็ขอ ขอบคุณหลายๆ ขอเรียนเชิญเลยครับเด้อด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวา เมื่อได้ยินผลประชาสัมพันธ์บอกกล่าวเราบุญไปก็ เตรียมความพร้อมไปเด้อแม่เด้อเตรียมความพร้อมไว้ จะเป็นข้าวสารเป็นอาหารแห้งเป็นขนมนมเนยตามนี้ตามเกิดตามนี้ตามใด ตามใจใส่ศรัทธา มีกำลังหน่อยเขาก็ทำบุญหน่อยนะครับ มีกำลังหลายเขาก็ทำบุญหลาย เป็นกำลังศรัทธาของคุณพ่อคุณแม่เองนะครับ ทำมีมากทำบุญมากก็บ่เป็นหยังทำบุญหน่อยก็บ่เป็นหยังเนาะครับพออย่างเดียวเขาได้ร่วม
การพนัน
ได้ไปร่วมทำบุญนำกันแต่มาอนุโมทนาบุญนำกัน
สาร ผู้เขาเป็นบ้าไป
เรียนเชิญเลยครับเด้อ คุณพ่อคุณแม่ที่เคารพทุกท่านทุกคน
ลูก
ช่วงนี้ก็พระพุทธเจ้าที่กำลังมานะครับเนาะ ก็จะมาจากคุณละครับอุทยานธรรมดงยางอาบานซีซิ่งก็จะมาประจำทุกเดือนละคนเอาบุญมาต้อนเอาบุญมาฝากคุณพ่อคุณแม่เฮาประจำทุกเดือนนะครับ เพื่อให้คุณพ่อคุณแม่เฮาได้ร่วมทำบุญนำกัน
การรักษา
ไปเรื่อยๆนะครับ
อยู่ที่เข้าดูแลไว้โทษทุกภัยในโลกนี้มันมากมีอยู่หลายแง่ ลูกทำเอ๋ย การนี้เขียนจากเถียงนาน้อยผู้กำ อยู่บ้านมาทำแรงมา คิดถึงลูกมัน บ่ห่างหาย ใจจากพี่น้องอ้ายลูกไปอยู่ต่างบ้านการงานแย่ไปไกลกัน พอบ่ทันเขาสองเมื่อตั้งใจสนใจ สอนแค่ลูกได้ ตั้งใจขยัน เพียรหน้าที่การงานที่เลี้ยงโตเต่า แล้วเลี้ยง บอกแต่นี่ให้เบิ่งคนในสังคมผู้ทำตัวบ่สมคือคนไก่ยองบ่ต้องลองดีให้ใจใจกายไปทดสอบคำตอบมีอยู่แล้วดีชั่วให้เบิ่งเอาผู้สูบยากินเหล้าเอาทุกอย่างการพนันสารพันสิ่งเสพติดชีวิตเขาได้เห็นได้ผู้เขาเป็นบ้าใบดมกาวแต่เห็นอยู่ลูกมีตากะสิ ลูกมีตากะสิหูเป็นได้ทั่วไป ผู้คนดีก็เห็นได้เพียงขยันหามีวิชาติดตัว เพิ่งตนเองได้ผู้รักษาผู้จักให้พอเพียงมองเกินขาผู้ฉลาดเพิ่นหูดีให้ให้เบิ่งเอานี่คือพ่อของเจ้าเคยสอนเราเสมอมาการรักษาบ่ถิ่มอยู่ที่เฮาดูแลไว้โทษทุกภัยในโลกนี้มันมาก อยู่หลายแง่พ่อและแม่บ่อาจปกป้องได้ไปหน้าให้เบิ่ง แม่นยัง มันก็หนีบ่พ้นวนเวียนอยู่ในสังคมการทำตัวให้เหมาะสมมากกับ การบ่มีไว้ตั้งจิตใจไปค้นกำไปกระทำคนละอย่างโลกนี้ไผบ่เศร้าให้ดีได้ตลอดไป พอดีพอถูกได้ไปโลกตามลำพังพอดีพอหัก บ่ทำไร หรือพอปล่อยลูกไว้กลางทะเลทางมัน เสมอลูกพอนั้นในเรือปางเรือพอนั้นคิดทุกเมื่อว่าลูกอยู่เดียวได้ เพียงพกให้เอาเอง ขอห่วงหลายคือแนวนี้ทุกคนมีกิเลสแล้วเห็นทะเลบ่มีฟังกิเลสลูกนั้นก็ยัง เฝ้าระวังก็บ่ได้ก็ตามไล่คือเจ้าของกิเลสพี่กิเลสน้องทั้งสองฝั่งผัวเมียพอหักเพียหัวใจ เมื่อยแค่สงสารแก่พอสิบอกแนวแก้ระวังตนเป็นส่วนใหญ่ราคะโทสะโมหะก็คือไฟ อยู่ในใจแล้วนั้นเฮานี่ผู้สุคนการดับไฟที่ต้นลมก่อนบ่คงดับคือหูจักระงับใจสติทันปัญญา คุณกิเลสเอาไว้อยู่ในกิเลสคือของโต ตายหน้าโตผู้เจ้าเขาสิเว้าสู่ผู้ใดระวังตนเอาไว้ไฟผู้อื่นอย่าปะทะชนะใจตนเองระวังไฟเจ้าของไว้อย่าให้ล้ำลุกใหม่คนไทยมี ไฟกระทาเอาสติรักษาเอาปัญญา ปลอดไฟไฟ อยู่ที่ทาง ลูกทั้งเอ๋ยไฟในอย่านำออกไฟนอกอย่านำเข้ามันจังแม่นรักษา ไผกับคนคือกันกิเลสมันตัวเดียวนี้ความอยากมีอยากเป็นนั่นไผคือกันตนเป็นใหญ่รักษาตนก่อนไว้ไฟผู้เจ้าเฝ้ารักษาเช่นไฟโกรธอยู่หน้าเฮาไฟด่าไฟมีไฟต่อยตีทำลาย ผู้อื่นเขาเอาไว้ มันเป็นไฟตัวนี้ความผิดชอบมันมีเป็นของเฮามือยังทำเขาบ่นำมอดไว้ไฟนี่สิลุกลามการสิหาเอาน้ำไปตามเพื่อดับไฟมันลำไปก็ตามน้ำมันเลย แต่ก็ต้องตามไปแก้ทีหลังให้ลำบากหากแม่นเฮาคิดใด ที่รักษาไว้แต่เหตุมันส่วนว่าไฟผู้อื่นนั่นอย่าเอาฟืนเอาไม้อ้อยอย่าเอาฟอยไปเพื่อให้มันสิไม่บ่เรื่องงาม อันความอ่อนความยอมก็คือกันกับน้ำไฟ เพิ่นทั้งไฟเฮาบ่เห็น
ครับ ครับก็ขอขอบคุณ
ยาที่เอา
กับคุณพ่อคุณแม่ที่เคารพทุกท่านเนาะครับเนาะ
ว่าคนเอินมันแต่ คน ไทยแท้ก็คือกันว่าตั้งใจ
ที่ได้ร่วมกันทำบุญ
เมื่อยอมกันบ่ได้ก็คือไปปะทะกัน
ในเช้ามื้อนี้เนาะครับเนาะ ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆคุณพ่อคุณแม่เอา
เมื่อเอาไว้ก็ นั้นมาที่กันให้ไว้เถิด
ผมมีอายุวันนั่งสุขังพลังเด้อแม่เด้อ
ลูกเเกิดกันไปสิไว้สิ่งใด
มีความสุขความเจริญ
ก่อนอื่นมันก็ไม่ทั้งสองอันนี้ก่อน
คิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อแม่เด้อ
เขาแล้วเขาคือ ค่อยต้องกำเถิงกัน
คิดเงินก็ให้เจ้าได้เงิน
เพราะฉะนั้นทางไฟเพิ่นไฟเข้า
คิดทองให้เจ้าได้ทอง
รักษาเอาด้วยสติ
ให้เงินไหลนองทองไหลมา
ตั้งปัญญาให้
ให้เงินแสนเข้าสู่บ้านเงินล้านเข้าสู่เรือนเด้อแม่เด้อ
มีความรู้เอาไว้ ขอแล้วแต่
ให้มีอายุวันนั่งสุขังพลังเป็นลมโพลมใจ
รักษาตัวเอาให้แท้ จากนี้
ของลูกของหลานตลอดไปตลอดไปเนาะครับเนาะ
อยู่แบบความ ต้องมีเกียรติมียศบ่กำหนดลัก จากให้กันได้
เด็กเป็นว่าให้เฮาค้าเฮาขาย
มีสติก็ต้องใช้ปัญญา
ให้ได้กินได้ทานเนาะครับเนาะ
บ่ต้องการแต่นี่คนต้องการของคนเฮาบ่น่ารัก
ให้เฮาสร้างก็ให้ได้กินได้ทาน
เกียรติ
ให้ได้ร่วมทำบุญกับพระสงฆ์องค์พระเจ้า
มีคนชมกับไว้มีคนด่าก็เสียใจ
ต่อบุญนะครับเนาะ
ติดเข้าเกี่ยวขอกัน
ต่อทุน ไปข้างหน้าเนาะครับคุณว่า
บ่แม่นคือลอย
ขอให้คุณพ่อคุณแม่เอา
มีของหามสิทธิมาเป็น
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ว่า
มีพลานามัยแข็งแรงสู่กับการกับงาน
แต่
ต่อไปเนาะครับเนาะ
ขอป้องกันนั้นถูกต้องหากอยู่พอถนัดใจ
ช่วงนี้ก็
จะตีไว้ว่าท่านมี
เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเนาะครับข้ามาก็มาร่วมกันในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ได้อานิสงส์หลายเลยเป็นว่าได้บุญหลายเพราะมันเป็นเวลาจำกัดการ ทำบุญมัน ทำบ่มีเวลาทำบุญเนาะทำทุกเวลาใดก็ได้เบิดนะครับ
แม่นอยู่ใน
แต่ว่ามันเป็นห่วงเวลาของ
หรือตาย
การกำหนดการของพระพุทธศาสนาเฮา ก็จัง การละกฐินจังสิการละเวลาเข้าพรรษาจังสิ มันได้บุญหลายได้กุศลหลายเป็นว่า ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธเจ้าเป็นเจ้านอกครับนอก เอากันมาร่วมกันมากอบมาโกยบุญ มา
เป็นมง
ทำเบาก็ขับจำเขามีชีวิตอยู่จำเขามี แข็งแรงมีชีวิตอยู่มี
โอ้ยนอ
พลานามัยสู่การทรงงานอยู่ เอากับมากอบมาโกยบุญเนาะครับเนาะ
ละลม ลมพัดเย็นมันเอ็นยายลมพัดกาย ยมัน เอา ลงปากคน ลงปากคน เป็นว่านั้น มันแห้ง ตัว ใจนั้นที่ คุยนอ คนฟัง คนฟัง ลายกับกันมาแล้วที่เขาสอบแสวงหาหลายเวลาแต่นำโตใจเจ้าของใจสุขเป็นไปด้วยเชื่อกามคุณทั้งหลายหาหากเป็นสุข เมื่อไหนนั้นสุขมีสุขในกามทั้งหลายนี่มันอิงแง่สังขารกาวสังมันมีอนิจจังหาออกความบ่พอใจกามนั้นอยากได้มาบ่ตกง่ายได้มาแล้วกะทุกหลายยากเขาแบ่งยากแย่ง เจ้าของรักษามันคือหมาคาบเนื้อในปากบ่ทันคืนฟังบ่ยืนคืนบ่หยุดวิ่งวนจนเป็นบ้าญาติมีหมาตัวอื่นแย่งสินทางคำรับกูว่าอันนี้ของกู หวงปานหมาได้กลางวางไว้ก็บ่เป็นสุขในการที่ลงเห็นมันก็ยิ้มพอมีความพอดีของจิตสุขบ่มีทันใดพอเข้าใจตรงนี้จิตมันมี ตัณหาอยู่เขาเป็นทาสมันบ่ฮู้หิวแล้วอิ่มบ่มีเขาบ่ฮู้หน้าที่ของคำว่าตัณหาอยากอย่างเดียวแม่นหามา อิ่มบ่เป็นอยู่แนวนั้นไฟคือกันหน้าที่ไม่ฟื้นพอได้ก็บ่เกี่ยวไม่อย่างเดียวเช่นว่านี่ตัณหานี่ก็จังกันหน้าที่นั่นคือมันอยากบ่มีพ่อสุขนั่นหนอ จิตอยู่บ่ทันได้หาพอจิตนั่นหนอต้องการแท้สุขจริงบ่เห็นแอบสุขแบบพอแบบว่างแล้วนี่ตั้งแต่นั้นจิตที่ปราศจากบ้านคือวิมุตติสุดวิสัยกิเลสไหลบ่นำพา สู่วิถีทางนี้มีแต่มันสิทำให้จิตไหลตามกิเลสนั่นคือเหตุของทุกข์แท้ตามแก่อยู่บ่เศร้าจิตที่มันไปเขาอาศัยบ้านคือตัณหาไหลเวลาอยู่สุขเที่ยวแสวงแรงเศร้า แต่หากเขา เห็นในทุกข์ทั้งหลายมาจากเหตุสังเกตเห็นทุกนี้หนีแล้วเหตุที่มาที่ดับทุกข์มันนำหน้าสู่เหตุให้ดับลงจึงพาหลงจึงนำทุกข์แยกจิตใจออกไปพ้น จิตบ่เจือผลได้กิเลสไกลสิออกห่างเมื่อจิตพบบ่อนว่างสบายแล้วทุกบ่มีสิทธิอิสระนี้มีอำนาจในตัวมันบ่กลัวมันบ่หิวว่างเต็มพอแล้วแนวคุ้มกันทุกนี้เมื่ออำนาจจิตที่สติทันปัญญาแก่ผู้เหตุทุกข์ไทยแน่สลัดแล้วจึงสบาย